เจาะทะลุดราม่า เควิน ปรินซ์บัวเต็งยอมรับว่าเคยโกหกที่บอกลิโอเนลเมสซี่เก่งกว่าคริสเตียโนโรนัลโดต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงเมสซี่แฟมิลี่กับขวัญลามาเซียครับวันนี้เรื่องราวที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันครับเป็นกระแสที่โอ้โหนะกำลังตอบโต้กันอย่างดุเดือดเลยในโลกโซเชียลมีเดียครับเป็นคำพูดของเควิน ปรินซ์บัวเต็งอดีตศูนย์หน้าทีมชาติกาน่าครับที่เพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยคุ้นหน้าเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเคยค้าแข่งกับหลายๆสโมสรนะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะจอมพเนจรคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับกับคำพูดที่บอกว่าเขาโกหกที่บอกว่าเมสซี่เนี่ยเก่งกว่าโรนัลโดจริงหรือเปล่านะคือผมเนี่ยมานั่งฟังแล้วนะครับก็เอ่อมองว่ามันไม่ค่อยแฟร์นะกับทั้งตัวของปรินซ์บัวเต็งด้วยที่เขาโดนแฟนเมสซี่ด่าแล้วก็ไม่ค่อยแฟร์กับแฟนบอลบางส่วนนะที่มองในเรื่องนี้เนี่ยผิดแปลกไปจากต้นฉบับนะครับก็เลยอยากจะนำเสนอในอีกมุมมองหนึ่งเพื่อที่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าเรื่อง ต้องขอย้ำจุดยืนก่อนว่าทุกครั้งเวลาทำเรื่องของเมสซี่หรือโรนัลโดเนี่ยจะต้องมีดราม่าตามมาอยู่เสมอครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับตัวผมก็รู้ตรงจุดนี้ดีนะครับผมยังย้ำจุดยืนเหมือนเดิมครับว่าทั้งสองคนเนี่ยคือสุดยอดนักเตะแห่งยุคนะไม่รู้แหละนะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลถ้าเกิดว่าคุณชอบเมสซี่คุณก็จะมองว่าเมสซี่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าคุณชอบโรนัลโดคุณก็จะบอกว่าโรนัลโดเนี่ยดีที่สุดง่ายๆแค่นั้นนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมาถกเถียงกัน นะอ่ะเข้าเรื่องเลยนะครับคือปรินซ์บัวเต็งเนี่ยแกไปนั่งให้สัมภาษณ์ครับผ่านในรายการไว้วิดไฟในช่อง YouTube ของริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับในอดีตที่ผ่านมานะเพราะว่าปรินซ์บัวเต็งแกก็โอ้โหเคยค้าแข้งกับหลายสโมสรครับเคยร่วมงานกับนักเตะกับโค้ชเยอะแยะมากมายก็เอาประสบการณ์ตรงเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง นะครับไอ้ช่วงที่มันเป็นดราม่า นะเป็นช่วงที่เขาพูดสั้นๆประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเองแต่ว่าคนเนี่ยเอาประโยคไปบิดเบือนนะครับเอาไปนำเสนอแบบไม่ครบถ้วนจนเกิดเป็นความเข้าใจผิดของแฟนบอล นะครับ ในช่วงหนึ่งที่ปรินซ์บัวเต็งแกเล่า นะสิ่งที่แกบอกว่าแกขอโทษแฟนๆบาร์เซโลนา แล้วก็ที่บอกว่าเป็นเรื่องที่โกหกที่สุดในชีวิตเนี่ยมันคือตอนที่แกพูดว่าแกเป็นแฟนบอลของบาร์เซโลนาทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย นะครับแก support แฮร์ธ่าเบอร์ลินและเป็นแฟนบอลของสโมสรเรอัลมาดริด
No, but uh,
แกไม่ได้ขอโทษที่แกโกหกบอกว่าเมสซี่เก่งกว่าโรนัลโดนะครับนี่คือจุดที่สื่อต่างๆเนี่ยเอาไปเล่นกันจนเกิดเป็นความสับสนแต่ผมก็ไม่ได้โทษสื่อไทยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะต้นฉบับที่แปลมา เขาก็ตัดทอนมาเหมือนกันนะครับเพิ่มกระแสนะดึงยอดกดไลค์ยอดกดแชร์นะครับให้แฟนบอลทั้งสองฝั่งเนี่ยมาคอมเมนต์เถียงกันเพื่อที่จะได้เพิ่มค่าการมองเห็นอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากๆในการทำข่าวนะครับ clickbait ให้คน เข้ามาดูมากที่สุดนะอ่ะมาดูสิ่งที่สื่อหลายๆเจ้าเนี่ยเอามาแปลกันนะครับ ปรินซ์บัวเต็งบอกว่าอันนี้คือในมุมที่สื่อหลายๆเจ้าในไทยเอามาแปล นะครับ ปรินซ์บัวเต็งบอกว่า ผมจำได้ว่าตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า พวกเขาถามผมทันทีว่าใครคือนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกผมต้องพูดว่าลิโอเนลเมสซี่ออกไปมันเป็นหนึ่งในคำโกหกครั้งใหญ่ในชีวิตของผมผมเป็นคนพูดความจริงเสมอแต่ที่ต้องโกหกเนื่องจากมันเป็นหนทางเดียวที่ผมจะได้สวมเสื้อบาร์เซโลนาความจริงก็คือผมเป็นแฟนบอลของเรอัลมาดริดมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นผมชื่นชอบคริสเตียโนโรนัลโดเป็นอย่างมากแต่พวกเขาบอกว่าผมต้องพูดชื่อเมสซี่ออกไปไม่เช่นนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้เล่นที่นี่ นี่คือประโยคที่สื่อไทยเอาไปแปล แต่ถ้าเกิดว่าคุณเสียเวลาสักนิดหนึ่งนะครับมานั่งดูตัววิดีโอต้นฉบับเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่ามันจะไม่มีดราม่าอะไรแบบนี้เลยนะครับย้ำอีกทีว่าสิ่งที่ ปรินซ์บัวเต็งแกขอโทษเนี่ย
You've been working, you've had things in your life, so you ain't really watching your training
คือแกขอโทษที่แกเคยบอกว่าแกเป็นแฟนบอล
like that.
บาร์เซโลนาเพราะความ
But you definitely can really feel confidence in your performance and what you've been through, et cetera.
จริงแล้วเนี่ยทีมที่แก ชื่นชอบ คือแฮร์ ธ่าเบอร์ลิน นะเป็นต้นสังกัดแรกในยุโรปของ
So
เขา
will carry you.
แล้วก็ชื่นชอบเรอัลมาดริดแกก็เลยขอโทษแฟนบาร์ซ่าครับที่แกบอกว่าครั้งหนึ่งแกเคยชื่นชอบบาร์ซ่านั่นคือคำโกหก
No, but
แต่ที่บอกว่าเมสซี่เก่งกว่าโรนัลโดเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเขาโกหก นะครับอ่ะลองดูไปพร้อมๆกันนี่คือช่วงที่แกเล่า
They told me like never say that.
Yeah.
Otherwise we can't play you.
Yeah.
<laughs> Like I was like, what you mean? He's like, nah, you can't. Because two years before, I had an interview when I played in Las Palmas.
เนี่ยครับอ่ะดูช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้ว นะผมเนี่ยตอนที่ผมเล่นให้กับลาสปอมัส
They asked me who's the best.
พวกเขาเคยถามว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกผมตอบว่า
This was Ronaldo.
ถ้าในโลกเนี่ย คือโรนัลโด
In Galaxy Messi.
แต่ว่าในกาแล็กซี่นี้เนี่ยคือเมสซี่ เห็นไหมครับว่าปรินซ์บัวเต็งเนี่ยยกย่องเมสซี่ขนาดไหน ถ้านักเตะที่เก่งที่สุดในโลก เขายกให้กับโรนัลโดแต่เมสซี่เนี่ยมันมาจากกาแล็กซี่อื่นมาจากจักรวาลอื่นมาจากดาวดวงอื่นแล้วผมมานั่งขุดนี่คือบทสัมภาษณ์ตอนสมัยที่ปรินซ์บัวเต็งเล่นกับลาสปอมัสนะครับแกเคยพูดแบบนั้นจริงๆดังนั้นไอ้ที่บอกว่าแกโกหกเนี่ยแกไม่ได้โกหก ที่ว่าเมสซี่เก่งที่สุดในโลกแต่แกโกหกที่แกเคยบอกว่าแก ชื่นชอบบาร์ซ่า มันไม่เป็นความจริง เพราะว่าทีมที่แกชื่นชอบเนี่ยคือเรอัลมาดริด กับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลิน นะครับแล้วทีนี้แฟนๆก็จะถามว่าอ้าว ทำไม ชอบมาดริดถึงไม่ไปเล่นให้กับมาดริดนะมาเล่นให้กับบาร์ซ่าทำไมเพราะว่ามาดริดไม่ได้อยากเซ็นสัญญากับแกไง แต่ตอนนั้นบาร์ซ่าต้องการศูนย์หน้าเข้ามาเป็น backup ให้กับหลุยส์โซเลสก็เลยไปเซ็นมานะครับหลังจากที่หมดสัญญากับทางซาสซูโอโลแล้วเป็น free agent ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่า นะครับไม่ได้เล่นเลยลงสนามไปสามนัดยิงไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวอยู่กันแค่ช่วงสั้นๆ ครึ่งฤดูกาลแล้วก็ย้ายออกไป นะครับแต่ว่าแฟนบอลบางส่วนเอาพูดตรงๆแฟนบอล ฝั่งของโรนัลโด ไม่รู้ว่าเอาวิดีโอไปประติดประต่อยังไงกลายเป็นประโยคที่บอกว่าปรินซ์โบเต็งโกหกคือโกหกเรื่องที่ว่าเมสซี่เก่งกว่าโรนัลโดทั้งๆที่ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ นะ คือถ้าไม่ว่างมานั่งดูวิดีโอฉบับเต็มลองหาสื่อ เจ้าอื่นครับที่เขาเอาคำพูด เอาบทสัมภาษณ์ที่ไม่ได้บิดเบือนเนี่ยมาลงมีเยอะอย่างเช่นสื่อเนี่ยนะครับเขาก็ลงเอาไว้เลยนะว่าเนี่ย เขาถามผมว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุด ผมก็ต้องบอกว่า เป็นเมสซี่ แต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยผมก็พูดเอาไว้แล้วตั้งแต่ตอนอยู่กับลาสมอมัสใน press conference นะว่านักเตะที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยคือโรนัลโด แต่ว่านักเตะที่ดีที่สุดในกาแล็กซี่เนี่ยคือเมสซี่ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ครับไม่ควรมีดราม่า นะมาดูตัวฉบับเต็มเนี่ยก็จะเข้าใจครับว่าเขาไม่ได้โกหกเรื่องเมสซี่หรือโรนัลโดแต่เขาโกหกเรื่องบาร์ซ่า กับเรอัลมาดริด แค่นั้นเอง
Before in like Hertha Berlin, where I was born, and then, sorry.
Blaugrana. Barcelona fans gonna hate me now, but uh, Real Madrid. Huh?
เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาขอโทษแฟนๆบาร์ซ่านะ อาจจะเกลียดผมเพราะว่าตอนนี้ผมชอบ
Nice.
เรอัลมาดริด จบแค่นั้นเอง นะครับคือผมว่าการเอาข้อความมาดัดแปลงเอามาประติดประต่อใน ในบริบทที่ผิดเพี้ยนไปอ่ะมันก็ไม่แฟร์กับตัวของปรินซ์บัวเต็งก็โดนแฟนเมสซี่ด่า นะครับอ่านี่คือทั้งหมดครับของ Messi Family ในวันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ